สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับ เรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคใน ในเช้านี้กันนะครับ ภาพรวม กราฟเทคนิคในเช้าวันนี้นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะฮะ ราคาก็มีการ ดีดขึ้นไปนะครับ ในลักษณะของการ rebound ขึ้นนะครับ pattern หรือ แนวโน้มระยะสั้นนั้น เราก็ยังมองเป็นในรูปแบบของการ sideway up นะฮะ หรือยังมีสัญญาณที่ยังเป็น rebound อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย แนวโน้ม หลักๆเนี่ยยังคงเป็นแนวโน้มที่เป็นขาลงอยู่นะฮะ ดังนั้น การปรับตัวขึ้นในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการพักตัวนะฮะ เป็นการพักตัวจาก การปรับตัวลงนะครับ ดังนั้นแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า เหรียญนะครับ ก็ยังเป็นแนวต้านที่คิดว่ายังเป็นแนวที่ยังแข็งแข็งแรงอยู่ ดัง- ดังนั้นราคายังไม่น่าที่จะผ่านไปได้ง่ายๆนะครับ ดังนั้น หาก สถานะมีกำไรก็ปิด position ทำกำไรไปก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะเปลี่ยนสลับหน้ามาเปิด short position นะครับ ก็ยังพอได้นะฮะ เล่นเล่นในจังหวะสั้นๆนะครับ เมื่อราคามีการอ่อนตัวลงนะครับ นะส่วนฝั่งซื้อนะครับ ฝั่งซื้อนะฮะ ถ้าราคามีการปรับตัวลดลงนะครับ บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เหรียญ นะครับ ก็ยังเป็นแนว แนวซื้อที่น่าสนใจอยู่นะครับ แนวรับที่น่าสนใจ ดังนั้นเนี่ยยัง มองว่าราคายังมีโอกาสที่จะ ปรับตัวขึ้นได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ นะดังนั้น หากถือ position ฝั่งซื้อไว้ก็น่าจะพอทำกำไรได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญนะครับ แนวต้านที่สอง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ แล้วก็แนวต้านที่สาม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับ แนวรับแรก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบหก เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย หนึ่งพันสองร้อยสิบเจ็ด เหรียญครับ วันนี้ก็อาจพิจารณา อาจพิจารณาเล่นตามกรอบนะฮะ เล่นตามกรอบ โดยราคามีการปรับตัวเพิ่ม ขึ้นบริเวณแนวต้านก็อาจจะ ทำกำไรไปก่อนนะครับ แล้วก็รอการอ่อนตัวแล้วค่อยพิจารณาเข้าซื้อใหม่ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ